สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Phimphika Hasiri ค่ะ รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งสามเจ็ด ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวนฤชาศรีชัยชูค่ะ รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกสองเจ็ดหกค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตการใส่สายสวนปัสสาวะทั้งของเพศหญิงและก็เพศชายนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเริ่มโดยการเปิดเซต sterile ค่ะ ค่ะ การใส่สายสวนปัสสาวะของเพศชายนะคะ เพศเอ่อเพศ อันดับแรกนะคะ เช็คข้อมูลจากออเดอร์ของแพทย์ก่อนนะคะ
ออเดอร์แพทย์
ค่ะผู้
ก็จะเช็คชื่อนามสกุลของผู้ป่วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะถามชื่อนามสกุลของผู้ป่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาให้ผู้ป่วยนะคะ นอน แล้วก็จะปิดม่านนะคะ แล้วก็จัดเตียงให้อยู่ในท่าของ
สามสิบถึงสี่สิบห้าองศาค่ะ
ค่ะ แล้วก็ให้ผู้ป่วยนะคะ กางขาออกนะคะ แล้วก็แยกขาออก
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเพศหญิงนะคะ แล้วก็จะให้แยกขาออกก็ชันเข่าขึ้นค่ะ
ค่ะ ต้องทำเลยเปิดเสร็จ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการเปิดเซต sterile นะคะ ก็จะเช็คแถบของ autoclave แล้วก็วันหมดอายุก่อนนะคะ
นะคะ เราก็จะตรวจสอบ autoclave ก่อนนะคะว่าปลอดเชื้อหรือไม่ วันหมดอายุวันที่เท่าไหร่ ใช้ forceps นะคะ เป็นการคีบกอเล่ออกมาค่ะ ดูเข็มอยู่ไหนวะจันเตรียมเข็ม
ค่ะ
เททิ้งก่อนนะคะ ต่อไปเป็นการบีบเควาเจลค่ะ บีบทิ้งก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะเตรียมไมโครปอติดไว้ก่อนค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการใส่ใส่ใส่ถุงมือ sterile ก่อน
อ๋อเราไม่เตรียมนี่หรอ ไม่เป็นไร
ใส่ถุงมือ sterile ก่อน
มีทั้งมีจีบให้เลือก ผู้ชายละ
จับได้นะคะเป็น sterile กับ sterile
เอาแล้วผี จริงเหรอ
อ๋อ
อาจารย์ ก็หลอดที่ใส่อย่างนี้เลยใช่ไหมครับหรือว่าจะให้
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมาเตรียม เตรียมสายกันนะคะ
อ๋อ ไอเอาอันเนี้ยไว้ข้างบน
เตรียมสาย Foley นะคะ เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็จะเตรียมสายน้ำเหมาะสม
นี่นะคะ
เตรียม sterile water นะคะเอาที่มันเป็น อ๋อบิด อันนี้ตอนอันนี้มากเลย เออนะยกขึ้น เออ เดี๋ยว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 
มันไม่พอเพราะมันหกไปแล้วไม่ใช่หรอ
สมมติว่ามันซื้อซื้อซื้อ
ไม่เป็นไร
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะนำผ้าสี่เหลี่ยมนะคะมาปกคลุมคนไข้ ลืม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 ต่อไปนะคะก็จะนำสำลีที่ชุบกับ น้ำ
Sterile water ค่ะ
sterile water นะคะ ก็จะมาเช็ดที่อวัยวะเพศของคนไข้นะคะ
ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดนะคะ
ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดนะคะ
จับ penis ตั้งขึ้นค่ะ
จับไป
เก้าสิบ องศาค่ะ
แล้วก็ใช้สำลีก้อนที่หนึ่งนะคะ เช็ด ไปที่ เอ่อ mons pubis ก่อนนะคะ
Mons pubis นะคะ
แบบสามเหลี่ยมพีระมิดค่ะ สำลีก้อนที่สองนะคะ เช็ด
นั่น
ด้านไกลตัวก่อนนะคะ และสำลีก้อนที่สามนะคะ แล้วก็จะเช็ดทางด้าน
ใกล้ตัวค่ะ
ใกล้ตัวนะคะ และสำลีก้อนที่สี่นะคะ เราก็จะเช็ด penis ของคนไข้นะคะ
จากปลายลงล่างนะคะ
สำลีก้อนที่ห้านะคะ ก็จะเช็ด บริเวณ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ สปองกี้ ของคนไข้ค่ะ และสำลีก้อนที่หกนะคะ ก็จะเช็ด
ใช่
ด้านใน
เหมือนกัน อืม
และเหลือสำลีหนึ่งก้อนไว้ก่อนที่จะใส่นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะ ถอดถุงมือออก ทิ้ง ต่อไปใส่ถุงมือ sterile นะคะ เพื่อความรวดเร็ว สวมถุงมือ sterile เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะนำผ้าสี่เหลี่ยมนะคะ มาปกคลุม
เพนิสของคนไข้นะคะ
ด้าน penis ของคนไข้นะคะ
อวัยวะเพศค่ะ
เราจะจับแค่ด้านภายนอกนะคะ โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ทำการใส่สายสวนปัสสาวะให้กับคนไข้นะคะ โดยนำสำลีก้อนสุดท้ายนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ
ก็จะเช็ดที่ปลายเพนิส
เช็ดที่ปลายของเพนนิสนะคะ
อย่าลืมจับเจลนะ
เดี๋ยวมันจุ่มคีย์ไว้ โอเค แล้วก็นำสายฟอเล่นะคะ
ค่ะ
จุ่มไปที่
เค วายเจล
เค วายเจล ที่เราเตรียมไว้นะคะ
ผู้ชายนะคะจะใช้ความลึกที่ เจ็ดถึงแปด นิ้วค่ะ
แล้วก็จะช่วยดันเข้าไปนะคะ โอเค เมื่อถึงแล้วก็ตอน
ค่ะ เมื่อถึง เจ็ดถึงแปด นิ้วแล้วนะคะ เราก็จะ ดึงออกมาเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้
ดึงออกมา หนึ่งถึงสอง นิ้วนะคะ เพื่อที่จะเพื่อที่รู้ว่าถึง
กระเพาะอาหาร กระเพาะปัสสาวะ
กระเพาะปัสสาวะ
ค่ะ
เมื่อมีน้ำปัสสาวะออกมาเล็กน้อยนะคะ เราก็จะ
ก็จะดันเข้าไป หนึ่งถึงสองนิ้วเหมือนเดิมค่ะ
ดันเข้าไปหนึ่งถึงสอง นิ้วเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการนำ เอ่อ sterile water ที่เตรียมไว้นะคะ ใช่ไหม โอเคแล้ว
โอเค แล้วก็จะดัน
แล้วก็จะดันไปนะคะ โดยไม่ให้ ดันกลับค่ะ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ ยังไงต่อ
stop ไปก่อน stop ไปก่อน stop ไปก่อน
ค่ะเมื่อเราฉีดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะดึงออกมาก่อนนะคะหนึ่ง
ดึงออกมาเพื่อให้แน่ใจว่าสายจะไม่หลุดออกมาแล้วนะคะ
โอเค
แล้วก็จะดึงกลับเข้าไป หนึ่งถึงสอง นิ้วเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำ ถุง urine bag นะคะสอดเข้าไปเลยค่ะ
เราก็จะใช้เทปกาวที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็คือไมโครปอนะคะ จะติดที่ข้าง บริเวณด้านขาค่ะ ข้างขา
หน้าขา ตรงนี้ใช่ จะติดอยู่ที่สายของ Foley นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้หลุดนะคะ
ส่วนเราก็จะปล่อย urine bag ไว้ข้างเตียงนะคะ
ค่ะ เสร็จแล้ว
แล้วก็จะบันทึก nurse note นะคะ แล้วก็จะสังเกตที่สีของ urine bag แล้วก็ ดูขนาดแล้วก็ลักษณะของจำนวนปัสสาวะนะคะ ว่ามีความผิดปกติหรือเปล่าค่ะ
บันทึก ไอ โอ Intake Output ของ คนไข้นะคะแล้วก็ เอ่อ ดู
อาการของผู้ป่วยนะคะว่ามีลักษณะยังไง
อาการของผู้ป่วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จัดผู้ป่วยให้นอนในท่าสุขสบายค่ะ
ค่ะ
เต้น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 แล้วทีนี้ เมื่อใส่ถุงมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะ มา แกะ สายออกก่อนนะคะ
มันต้องเอาน้ำออก
เราก็ต้องใช่แล้วก็ต้องดูด urine bag ออกก่อนนะคะ
ค่ะ เราก็จะดูดออก สิบซีซีเหมือนเดิมนะคะ
ไม่ถึงสิบว่ะ
ดูดมา ดูดมา ดูดอีกรอบค่ะ เพื่อให้จนสายมัน มันแฟบ ค่ะ แล้วก็ดูดออกจนหมดนะคะ แล้วก็พันสายออกค่ะ
ก็จะช่วยอีกเอามือที่ด้านที่ไม่ถนัดนะคะ ประคองไว้นะคะ แล้วก็อีกมืออีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะดึงสายออกมานะคะ
ค่ะ ก็จะเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็ถอดถุงมือค่ะ
จบ
บ่ล้างมือ
บอกล้างมือ อืมมันไม่มีในขั้นตอนอ่ะ
โอเค
ไอแกน
เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะแม่เลยค่ะ